สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถของตัวเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถของตัวเอง วิ่งงานรถอยู่นะครับคลาสสิกนะครับ คันรถคันนี้เดิมๆนะครับ คันนี้แต่งทำเครื่อง ลูก53นะครับ แต่งเล็กๆนะครับเป็นธรรมดาแต่ง พื้นๆ มาดูการแต่งนะครับเฮนไทเทนะครับเฮน ไทเทแล้ว ลง กล่องหมกนะครับ เฮนไทเท ลงชุดน็อตทองทั้งคันนะครับเกือบทั้งคันชุดน็อตทองนะครับ เกือบทั้งคัน หน้าไม้นะครับ รถ4 ปีแล้วนะครับรถคันนี้4 ปีแล้ว นี่นะครับ ช่างต้นโบราณเมืองคอนนะครับ ทีมงานรถนะครับ ช่วงล่างก็เป็นไทเทนะครับ ไทเท เสื้อเดิม เสื้อเดิมนะครับ ลูก53นะครับเรือนเดิม เสื้อเดิมเรือนเดิมนะครับ น็อตทองเกือบทั้งคันนะครับ จะเป็นท่อสูตรนะครับ ท่อตี เป็นท่อตีนะครับ โชคหลังเดิมนะครับทำสี มีไฟใต้ท้องด้วย ดิสเดิม ปั๊มเดิมดุมแต่ง สเตอร์หลัง36นะครับโซ่สีส้ม สเตอร์หน้า14 14 36นะครับ ล้อบันไซนะครับ53นะครับคันนี้ ดันโลสายใต้ วิ่งงานรถอยู่นะครับคันนี้ เป็นดิสหน้าเป็นดิสแต่งนะครับ น็อตทองเกือบทั้งคันนะครับปั๊มเดิม ปั๊มบนปั๊มล่างเดิม เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันนะครับเสียง ฟังเสียงนะครับ กล่องหมกนะครับ กล่องหมก เรือนเดิมนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับของ นครศรีธรรมราชนะครับ รถนครศรีธรรมราช